สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ไก่ V สอง จะพาเพื่อนๆมาดูทีมล่าสุดนะครับว่าทีมของผมไปถึงไหนแล้วหลังจากเล่นกิจกรรมประชิดเมืองนะครับ ตอนนี้แต้มของผมนะครับก็พอที่จะกดทำจิตรุ้งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมจะเอาเป็นยอดเขาซ่อนรุ้งนะครับ เป็นชิ้นส่วนที่สองนะครับ ฝั่ง เอช พี ในส่วนนี้นะครับจะได้เอฟเฟกต์เป็น damage ทางอ้อมนะครับ เริ่มต้นก็ หกเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวผมจะมาเช็คชิ้นส่วนในกระเป๋าก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เรามีกันเท่าไหร่แล้วตอนนี้เราก็มี ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ผมก็ยังขาดอยู่อีก เจ็ดสิบสาม ชิ้น เดี๋ยวเราก็จะไปแลกกันเลยนะครับ แล้วก็กดกันเดี๋ยวนี้เลยใช้ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบห้า แต้มนะครับ กดซื้อไปเลยส่วนแต้มตอนนี้นะครับ เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า แต้มนะครับ และเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าเราจะพอกดถึงหรือเปล่า ห้าร้อยแปดสิบแปด แต้ม แต่กิจกรรมนี้ยังไม่จบนะครับผม ยังมีประลองเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลด้วยในส่วนของตัวผมเองนะครับ ผมก็จะมองไปที่ top ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย นะครับ เพื่อเอาเศษใบแปลงหั่นแล้วก็ยังได้เศษขุนพลเอียนสีนะครับ เป็นของแถมไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวเมื่อพร้อมกันแล้วเรามาทำของกันดีกว่าครับเราก็จะเลือกชิ้นส่วนเป็นอันที่สองนะครับ เพื่อที่จะเอา damage ทางอ้อมเพิ่มขึ้นเอามีชื่อวิ่งนะครับ แต่เดี๋ยวดู op ซะหน่อย โอ้โห น้ำตาจะไหล เราก็มาเปลี่ยนใส่กันเลยนะครับ option นะครับ เดี๋ยวผมไปหลอมใหม่ได้ re op ใหม่ได้นะครับแต่ตอนนี้ครับ damage ทางอ้อมมันเริ่มต้นแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เราต้องไปอัปเกรดกันก่อนนะครับ อัพให้เวล ยี่สิบ เลยครับ ตอนนี้เลเวลสูงสุดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หลังจากเลเวลยี่สิบ สถานะจะเปลี่ยนไปเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ จิตสีทอง อันเนี้ยมันเปลี่ยนไปตอนแรกผมใส่สีเขียว ผมเพิ่งเปลี่ยนก่อนอัดคลิปเนี่ยแหละครับ ทำไมผมถึงต้องเปลี่ยนเป็นตัวหัวแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยครับความสามารถของเขาก็คือขณะจบ turn นะครับ ค่า เอช พี ของเราถ้าต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟู เอช พี และเกราะป้องกันนะครับ เราใส่จิตรุ้งนะครับ ฝั่งซ้ายหนึ่งชิ้นเพื่อที่จะเอา damage ทางอ้อมนะครับ แล้วเราก็มาใส่อีกสามชิ้นนะครับ เพื่อเอา passive แล้วก็อย่าลืมอัปเกรดด้วยนะครับ ให้มันเป็นเลเวลสี่ทั้งหมด หรือเลเวลแปดทั้งหมด เปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก่อนจะกดนะครับ ดูดีๆก่อนนะครับ อย่าไปกดไอตัวหัวสีม่วงมานะ มันใส่ได้แค่เฉพาะ support เดี๋ยวกดมางานจะเข้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวจิตรุ้ง เพื่อนๆได้ความรู้อะไรเพิ่มกันไหม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย